สโมสรโรตารี่เหมืองแร่ภูเก็ตจัดคอนเสิร์ตการกุศลคริสติน่ามาชาซื้อเครื่องเอ็กซเรย์มอบให้แก่โรงพยาบาลถลางครับ ค่ำวานนี้ที่ห้องประชุมขุนเลิศโภคาลักษณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตสโมสรโรตารี่เหมืองแร่ภูเก็ตภาค 3330 โรตารี่สากล จัดคอนเสิร์ตการกุศล Queen Return the Legend Concert ร่วมกับสโมสรคู่มิตรจากประเทศเกาหลีใต้ สโมสรโรตารี่ชงนำภาค 3600 สโมสรโรตารี่จังซีลอนภูเก็ต และบิ๊กไอซ์แลนด์โดยมีศิลปินชื่อดังอย่างคริสติน่าอากิล่าและมาชาวัฒนพานิชเป็นนักร้องหลักของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ ซึ่งคอนเสิร์ตดังกล่าวเป็นโครงการ การกุศลระดับ Global Grant ได้รับการสนับสนุนจากโรตารี่สากล ถือเป็นครั้งแรกของสโมสรโรตารี่เหมืองแร่ภูเก็ตที่ได้ทำโครงการในระดับนี้ครับ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อหารายได้ซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ขนาด 630 มิลลิแอมป์แบบแขวนเพดานจำนวน 1 เครื่อง และปรับปรุงห้องเอ็กซเรย์มูลค่ากว่า 1,950,000 บาท มอบให้แก่แผนกรังสีวิทยาโรงพยาบาลถลางจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะมีเครื่องเอ็กซเรย์แบบแขวนเพดาน 2 เครื่องที่ใช้งานเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีค่ะ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ มีผู้ป่วยเข้ารับบริการห้องเอ็กซเรย์เฉลี่ย 46,279 ครั้งต่อปีค่ะ ส่งผลให้เครื่องเอ็กซเรย์ทำงานหนักไม่เพียงพอต่อการใช้งาน หากมีเครื่องเอ็กซเรย์เพิ่มนะคะ จะทำให้การบริการสะดวกรวดเร็วขึ้นสำหรับเครื่องเอ็กซเรย์เดิมนะคะ ทางโรงพยาบาลได้ประสานงานกับเรือนจำจังหวัดภูเก็ตในการจัดพื้นที่เป็นห้องเอ็กซเรย์ค่ะ และนำเครื่องเดิมนะคะไปติดตั้งภายในเรือนจำเพื่อคัดกรองโรคผู้ต้องขังค่ะ ซึ่งปกตินะคะ โรงพยาบาลถลางได้เข้าไปคัดกรองโรคสัปดาห์ละ 2 วันค่ะ จะทำให้บริการสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของเมื่อคืนนี้ค่ะ